โอเคนะครับ วันนี้จะมาสาธิตการเอาโซ่จักรยานไฟฟ้าออกนะครับ กรณีไม่ใช้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดเราไม่ใช้ <coughs> มันก็จะหมุนนะครับ หมุนตาม หรือใครต้องการเอาขันออกตรงน็อตก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะยากนิดนึง แต่ผมจะมาเอาออกแบบเอาโซ่ออกนะครับ เราจะใช้เครื่องมือแค่อันนี้นะครับ คีมนะครับ ดูนะครับ ดูต้อง <coughs> หัวคีมมันจะต้องเสมอกันนะครับ ตรงนี้นะครับจะต้องเรียบ เวลาเราบิดจะได้แนบพอดีนะครับ นี่นะครับ มันจะมีสำหรับรุ่นนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ จะมีนี่นะครับ เหมือนของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ของมอเตอร์ไซค์นะครับ เหมือนกันกับของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ แล้วก็จะจับอย่างนี้นะครับ เหมือนของมอเตอร์ไซค์นะครับ จับให้มันได้เดือยนี้ครับ ที่มันโผล่ขึ้นมา แล้วเราก็บีบนะครับ บีบแล้วก็หมุนนิดนึงนะครับ บีบ สมมติว่าเราบีบแล้วเราก็หมุนปั๊บอะไรอย่างนี้ มันก็จะเด้งออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ง่ายนะครับ แค่คีมอันเดียวนะครับ แล้วเราก็ใช้นี่ หรือไม่ก็ดึงออกมาเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ ง่ายครับ อ้าว <laughs> ติด อ้าว โอ้ เบาๆเอง ทีนี้เราก็ล็อกไว้นะครับ เพื่อเราอนาคตเราใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็บีบเข้านะครับ ทีนี้บีบเข้า เผื่อไม่ให้มันหลุดนะครับ อาจจะหลุดนะครับ เวลาเราเก็บ เราก็เก็บเลยนะครับ ทีนี้ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กดแชร์ กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ